หากพี่กลับมาซื้อผ้ากะลาฝากน้องมาเด้อ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายงามกลับมายามนับใจ หาผ้ามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน แรงดีไม่มีตกเลยค่ะ
หกชั่วโมงผ่านไปแล้วก็มาต่อคอนเสิร์ตอีก สุดยอดจริงๆพี่น้องสวรรคโลก
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ไม่เดิน ไม่เดินสบายแล้ว
ให้แล้วป้าเลน
ไม่เดิน
ไม่เดินอยู่ข้างบนก็ต้องเต้น
ก็เต้นไง
โยนเต้นด้วย
โอ้ยสะใจ ใจตายเป็นไข่
หมดแล้ว มาหมดหัวเหลือ
เยี่ยว
โทรให้ โทรให้หน่วยติดต่อไปละ
เขาจะมีมือว่างก็ลองโทรถามเขาดูนะ เพราะอย่างนี้ก็ตีเป็นชั่วโมงแล้วมาใกล้ๆเองอะจากวัดมาเนี่ยเห็นไหมล่ะ
มาเดินมาด้วยกันดิ จะได้มันดูเยอะๆจะแยกไปทำไมแล้วเราไม่รำก็มาเดินไปด้วยกันน่ะหน้ารถหน้าเนี่ย
นางรำขึ้นหน้าไปดิ
เรื่องว่ามาเนี่ย มาเดินไปด้วยกันเนี่ยจะได้ดูเยอะๆเข้าใจไหม มา มาเดินไปด้วยกันเนี่ยลาดซุ้มไปด้วยกันเนี่ยมามามา เขาก็แดดทั้งนั้นนะกลัวอะไรนะเหรอมาเลยเลยมาไม่ไหว
เจ้านั้นเป็นไฟ เป็นลายตา อายเป็นสักนะ มากับป่าอย่าลืมอายเด้อ อายคิดหอดเจ้า คือนางคิดหอดพี่ บอกจากไร น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจมาทำนองจาก เก็บเงินแล้วสู่ขอสาวไป มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งตั้งแต่ป่า ที่ป่าเราเรียงราย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจหยุดอยู่กับนาง ยามแต่เจ้านั้นเป็นไฟเป็นไฟป่า อายสั่งน้ำมาขับป่าอย่าลืมไป เด้อ อีกสักผลงานเพลงกันแล้วกันนะครับสามสิบยังแจ๋วจ้า พอทราบอายุควันตาน้องเลยพี่มานั่งทำหน้า ลิบลิบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังน้องเลยขาวจังขาวดังอโมย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะไม่เชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วน้องแจ๋วศาสนาจริง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกรรม พระนาคว่าตามเนาะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสิบนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้สบประมาทพลาดพลั้ง ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ขอให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย อโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้า ด้วยเถิด สาธุกราบไปสามครั้งลูก โอเค นะครับแล้วก็เอาน้ำนะครับที่เอาน้ำมาให้พ่อนาค เอาน้ำพ่อนาคใส่ขันมานะครับเอานาคใส่เอารถพระพุทธก่อนนะครับ รถพระพุทธก่อนเนาะ เออ ส่งพระพุทธก่อนแล้วก็มา รดมือให้กับคุณย่านะครับรดมือให้กับคุณยาย รดมือให้กับพ่อนะครับแล้วก็แม่ของเรา
หน่อยๆนั่นแหละน้ำไม่ต้องเยอะ เยอะก็ต้องลดหมด
นะครับเป็นสิ่งสูงสุดนะครับถ้าไม่มีพ่อคนนี้ถ้าไม่มีพ่อแม่คนนี้พ่อนาคก็ไม่มีวันนี้หรือถ้าไม่มีพ่อนาคในวันนี้ก็ไม่มีการบวชในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่พวกเรานะครับภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่พวกเราดีใจที่สุดเนาะนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนถ้าไปเห็นแบบนี้แล้วจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ก็เป็นบุญทั้งนั้นเลยนะแม่เนาะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับปู่ย่าตายายนะครับปู่ย่าตายายเพราะเด็กคนนี้ได้เรียนจบนิเทศศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยนเรศวร เนาะนะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับครอบครัวของเราเกจินะครับเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพี่สมคิดนะครับซึ่งเป็นย่าแล้วก็เป็น บุญเป็นกุศลสำหรับคุณยายและคุณพ่อคุณแม่เนาะนะครับคุณย่าคุณยายนะครับเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวนี้นะครับแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่นี้ก็ดีใจเนาะนะครับได้ลูกของเราได้บวชทดแทนคุณค่าน้ำนม นะครับ คุณค่าน้ำนมของบิดาและมารดานะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐเป็นสิ่งที่ล้ำเลิศที่ท่านกตัญญูรู้คุณได้บวชในอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาเป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันพรุ่งนี้นะครับพวกเราทุกคนญาติพี่น้องนะครับก็ขอเรียนเชิญเนาะนะครับพอรดน้ำนะครับเสร็จแล้วก็กราบนะครับกราบคุกเข่ากราบพ่อกราบแม่สักสามครั้งนะลูกเนาะนะครับกราบพ่อกราบแม่สักสามครั้งซึ่งในวันนี้เป็นวันสำคัญของพ่อนาคจริงๆนะครับกราบเลยลูกกราบเลยกราบที่ตีนพ่อตีนแม่นี่แหละเนาะนะครับเป็นสิ่งที่ ที่ดีที่สุดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกเรานะครับได้ ได้เห็นกันด้วยความรักความสามัคคีความที่พวกเราทุกคนทุกท่านนั้นได้เห็นพ่อนาคกราบตีนพ่อกราบตีนแม่กราบตีนตาและยายนะครับและก็ กราบตีนคุณย่านะครับเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับโอ้ นะครับเป็นสิ่งที่ดีที่พวกเรานั้นไม่ค่อยได้เห็นกันนะนะครับที่เด็กได้เรียนจบมาขนาดนี้จบนิเทศศาสตร์นั่งเลยลูกนั่งหันหน้ามาทางนี้เดี๋ยวให้คุณย่าคุณแม่ ปลงผมเนาะปลงผม